สึกเป็นกังวลไหมครับกับการดื่มน้ำสาบานครั้งนี้
ไม่ค่ะ ก็เหมือนดื่มน้ำที่บ้านเพราะว่าถ้าเราบริสุทธิ์ใจน้ำอะไรเราก็ดื่มได้ค่ะ
อืม รู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์เราให้ความเคารพนับถือ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ครอบครัวเราหรอกคือคนทั้งหมู่บ้านก็นับถือ
ศรัทธา
ศรัทธาค่ะไม่มีใครที่กล้าขึ้นมาล้อเล่นบนนี้
อืมจำเป็นไหมครับที่ต้องไปสาบานที่อื่น
ไม่หรอกค่ะถ้าเราไม่นับถือที่บ้านเรา ที่อื่นก็ไม่จำเป็น
บางคนก็อยากให้ไปไปไกลๆวัดพระแก้ว แม่ คิดว่าสาบานตรงนี้พอไหมครับพอแล้ว
พอค่ะแล้วทำไมแม่ต้องไปโน่นไปนี่นี่ลูกแม่เสียนะใครจะมาบังคับแม่ได้
อืม
ถึงจะสาบานร้อยวัด ตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอกค่ะ
ครับ ทุกคำพูดที่คุณตานำสาบานแม่ได้พูดชัดถ้อยชัดคำทุกคำพูดถูกต้องไหมครับหรือว่า พูด แม่มั่นใจว่าพูดทุกคำ
มั่นใจว่าพูดทุกคำและแม่ก็อยากพูดทุกคำ
ครับ
การสาบานมันไม่ได้ช่วยให้ทำให้คดีมันดีขึ้นหรอกค่ะ
แต่มันเพื่อ
แต่วันนี้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแม่อยากมา
อืม พูดทุกคำพูด
พูดทุกคำพูดค่ะ
อืม
แม่ก็ยังยืนยันว่าถ้าจะจับคนร้ายตำรวจเท่านั้นที่จะทำได้
อืมแต่อันนี้เรามาทำให้ครอบครัวสบายใจ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ทำตามคำขอของพ่อแม่แล้วหรือยังครับ
ทำแล้วค่ะเพราะว่าเราอยู่ใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรของพ่อกับแม่
ครับ
เราเป็นลูก
ครับ ลูกทำเพื่อทุกคนแล้ว
ค่ะด้วยความเลื่อมใสศรัทธาน่ะ
อืม
เราก็มีความมั่นใจว่าถ้าเราบริสุทธิ์จริงๆก็ไม่มีอะไรที่จะทำอะไรอันตรายเราได้ค่ะ
เราดื่มน้ำสาบาน
ค่ะ
มั่นใจในคำพูดที่พูดออกไปพูดชัดถ้อยชัดคำทุกคำพูดไหมครับ
ค่ะมั่นใจว่าพูดชัดทุกคำพูดนะ
อืม คือ ไม่มีการอมคำพูดอะไรแน่นอน
ไม่ค่ะ ไม่
อืม
เพราะว่าสื่อก็เต็มอยู่นี่
ครับ
นะตำรวจก็มีสื่อก็มีกล้องก็หลายตัวค่ะ
อืม ครับคือที่ทำเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อแสดงความจริง
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจจากใจเราที่ว่าเราไม่ทำ
อืมครับ
เราไม่ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
อืมครับมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่บางคนพูดไปบางคนแล้วกันคนคนหนึ่งเขาพูดไม่เต็มถ้อยเต็มคำเท่าไหร่มีประโยคบางประโยคที่เขาไม่ได้พูดอันนี้แม่มีความคิดเห็นยังไง
มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะแต่สำหรับแม่นะคือแม่เต็มใจที่จะพูดแล้วก็อยากจะพูด
ครับดื่มน้ำสาบานก็เต็มใจ
ค่ะ
ทำไมถึงอยากดื่มน้ำสาบาน ครับเพราะว่าเพราะว่าอะไร
จริงๆแล้วการดื่มน้ำสาบานก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อคดีเพราะว่าตำรวจเป็นคนทำ
ครับ ครับ
เรื่องคดีทั้งหมดตำรวจจะเป็นคนจับผู้ร้ายแต่ว่าด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ตายายน่ะอยากให้ลูกเข้ามาหากัน
อืม อืม อืม
เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ตายายอยากให้แสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม
มันจะเป็นเอ่อความรู้สึกดีๆที่มีให้กันในครอบครัว
อืม ทุกคนดื่มไหม
ค่ะทุกคนดื่ม
อืมแต่ลุงพลป้าแตนไม่ให้ดื่มเนี่ยครับแม่มีความคิดเห็นยังไงครับ
ก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ความคิดของเขาแต่สำหรับแม่และน้องๆอ่ะพวกเราเต็มใจดื่ม
อืม อืม
เพื่อที่จะไม่ให้คลางแคลงใจกันไม่ให้แคลงใจกัน
เขาบอกว่ากลัวทำของใส่หรือว่ากลัวคุณใส่อะไรเงี้ยแม่แม่คิดว่าน้ำจะโดนมีทำของใส่ไหมครับ
น้ำนี่ไม่ใช่แค่พ่อกับแม่หรือครอบครัวที่กินน้ำที่อยู่บนถ้ำเนี่ยลงไปเลี้ยงชาวบ้านทั้งหมู่บ้านค่ะ
อืมแต่ว่ามันไม่มันบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ค่ะมันบริสุทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นน้ำที่เรากินทุกวันอยู่แล้ว
อืม ตาชาญคนดื่มคนแรกด้วยใช่ไหม
ค่ะถ้ามีคุณใสคือเราก็ต้องตายกันทั้งครอบครัวถ้าตาจะทำ
อืมอันนี้คือจากก๊อกเลย
ค่ะ
อืม
ไม่ไว้ใจพ่อแม่เหรอ
ครับ
พ่อแม่ก็กินนะ
อืมครับ
ถ้าเรายังเป็นลูกพ่อกับแม่อยู่แม่ยินดีกินค่ะถ้าพ่อแม่เรายังคิดว่า
ครับ
ถ้าลูกตายพ่อแม่ก็ต้องตายก่อนเพราะว่าพ่อแม่กินก่อน
อืมคือเราเชื่อว่า
พ่อแม่ยอมตายขนาดนี้แล้วเราจะไม่กินเหรอ
อืมเราเชื่อมั่นในการดื่มน้ำว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนถ้าทำถูกจริง
ค่ะ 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 ค่ะเราเชื่อมั่นในความรักของพ่อแม่
ๆครับ
ท่านยังยอมกินก่อนเรา
ครับคือลุงพลเนี่ยบอกว่า ผมไม่ขอดื่มน้ำสาบานที่นี่แต่ขอไปดื่มที่วัดพระแก้วแทนอันนี้แม่มีความคิดเห็นแม่จะไปไหมครับถ้าเกิดว่าไปวัดพระแก้วเนี่ยครับ
ค่ะ ทำไมแม่ต้องไปลูกแม่เสียลุงพลอยากไปก็ไปค่ะ
อืม
เพราะว่าเราไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วเขาจะไปเรื่องอะไรก็เรื่องของเขา
ครับ อืมครับ
ที่แม่มาดื่มที่นี่เพราะว่าอยากรักษาความสัมพันธ์พี่น้องไว้
เพื่อเพื่ออะไรครับแสดงความรู้สึกรู้สึก
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
อืม
แล้วลูกแม่เสียชีวิตนะ
ครับ
ลุงพลเขาจะไปสาบานเกี่ยวกับอะไรของเขาก็แล้วแต่เขา
ครับอืมอืมมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มัน คุณตาชาญเนี่ยจะนำสาบานแต่ลุงพลเนี่ยออกมาพูดว่าก็ให้มันเพิ่มไปอีกเพิ่มคำพูดในคำสาบานอีกให้มันตายห่าตายโหงไปต่อหน้าพระอาจารย์บุญมาแม่คิดว่ามันเป็นการไม่สมควรไหมครับหรือว่าแม่คิดเห็นยังไง
จริงๆแล้วถ้าเราเคารพพ่อแม่ก็ไม่สมควรหรอกค่ะ
อืม
ต่อหน้าสื่อตั้งมากมาย
อืม
ต่อหน้าพระอาจารย์
ครับ
ต่อหน้าพ่อหน้าแม่ที่นั่งอยู่
ครับคือตาชาญคิดมาดีอยู่แล้วหรือว่ายังไง
จะยังไงพ่อแม่ก็คือพ่อแม่ค่ะ
ครับ
แม่คิดว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำน่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเพื่อรักษาลูกๆไว้ให้อยู่ด้วยกัน
อืม อืมอืม ก็ แม่เคยเถียงพ่อแม่อะไรไหม
ก็ไม่เชิงเถียงแบบบางครั้งคือบ้านเราเป็นบ้านประชาธิปไตยค่ะ
อืมครับ
มีออกความคิดเห็นกันได้บ้าง
อืมแต่ก็แม่ก็บอกว่าณเวลานั้นมันไม่สมควรออกพูดขนาดเสียงดังขนาด
ค่ะ นี่เราทำพิธีทางศาสนาเราเราทำพิธีอยู่
ครับอืม มันดูไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ
อืมเป็นไงไหมเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เจ็ดสิบเจ็ดเกือบสิบแปดวันแล้วฮะที่ความคืบหน้าตำรวจก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
แม่คิดว่าท่านคงจะจะต้องทำให้ดีที่สุดนะ
ครับ
จะเจ็ดสิบวันแปดสิบวันหรือร้อยวัน ท่านก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าแม่ก็เห็นตำรวจท่านทำงานทุกวัน
เราก็รอ
ค่ะรอ
ครับอืม
ยิ่งนานยิ่งช้ายิ่งชัวร์ค่ะ
อืมครับแม่เชื่อมั่นไหมครับว่าจะจับคนร้ายได้
เชื่อค่ะ
อืม
เพราะว่าตำรวจยังไม่เคยกลับสักคน
อืม
แม่ก็เห็นอยู่ทุกวัน
สงสารตำรวจไหมครับที่ทุ่มเทกับคดีเราขนาดนี้
สงสารค่ะสงสารมากว่าทุกคนก็มีครอบครัวเหมือนกัน
ครับ
ไม่ใช่แม่ที่สูญเสียแต่ว่าพวกเขาอ่ะสองเดือนสามเดือนยังไม่ได้กลับบ้านก็มีค่ะ
อืมก็คือทำเพื่อตรงนี้
ค่ะเขาทำเพื่อเราทำเพื่อประชาชน
แม่เชื่อว่ายังไงก็ต้องมีคนร้ายในคดีนี้
ค่ะแม่ก็ยังเชื่ออยู่เพราะว่าน้องอ่ะไปตาย